สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับช่องหมอลำ Gossip ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะมื้อนี้แอดมีข่าวดีค่ะ ของศิลปินสาวน้อยคนเก่งของเฮานั่นก็คือน้องแอ้ม ชลธิชาค่ะ จากสาวน้อยที่ตามหาความฝันค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพื่อที่ว่าจะมาซ่อมแซมมาสร้างบ้านให้กับคุณยายนะคะ ตอนนี้ค่ะ จากมื้อนั่นจนฮอดมื้อนี้นะคะน้องแอ้ม ชลธิชาของเฮานะคะก็ถือว่าประสบผลสำเร็จอีกก้าวหนึ่งนะคะ หลังจากที่ได้เป็นศิลปินอย่างเต็มโตในค่ายแกรมมี่โกลด์ค่ะ และก็มีงานนะคะหลั่งไหลเข้ามามากมายนะคะ จนมื้อนี้ค่ะ ความฝันของน้องแอ้มนะคะก็ได้เป็นจริงแล้วนะคะ เพราะว่าความฝันที่อยากมีบ้านนะคะ ให้กับคุณยาย ให้กับคุณตา ให้กับครอบครัวนะคะ มื้อนี้น้องกะสร้างบ้านเสร็จแล้วนะคะใช้เวลาในการสร้างนะคะ เพียง สี่ เดือนเท่านั้นค่ะ สไตล์บ้านนะคะก็น่าอยู่สวยงามค่ะ เป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะ บ้านชั้นเดียวค่ะ และน้องแอ้มนะคะก็ได้ทำบุญนะคะขึ้นบ้านใหม่นะคะเฮ็ดพิธีตามประเพณีบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะก็คือมีผู้เฒ่าผู้แก่ญาติมิตรนะคะมาร่วมแสดงความยินดีนะคะก็คืออ่าเพิ่นก็เฮ็ดแบบเรียบง่ายนะคะอยู่บ้านของเพิ่นนะคะอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญนะคะช่องหมอลำ Gossip ค่ะก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับน้องแอ้มในเทื่อนี้นะคะก็ขอให้บ้านหลังนี้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี หลายๆคนค่ะที่ติดตามน้องแอ้มนะคะเมื่อเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ก็คงจะดีใจนะคะที่น้องประสบผลสำเร็จนะคะที่ตั้งไว้นะคะในตอนแรกนะคะแล้วก็มาฮอดมื้อนี้เราก็เห็นความสำเร็จหลายๆอย่างของน้องแอ้ม ชลธิชานะคะแล้วก็ผลงานนะคะที่เพิ่นมีมาให้เราได้ติดตามได้เบิ่งอยู่ตลอดเวลานะคะสำหรับแฟนคลับแฟนเพลงที่ติดตามน้องแอ้มนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เฮ็ดให้น้องมีมื้อนี้นะคะเนาะน้องก็ได้มาโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวนะคะขอบคุณหลายๆฝ่ายค่ะที่มีส่วนเฮ็ดให้น้องมีมื้อนี้ค่ะโดยน้องแอ้มค่ะได้โพสต์ว่าขึ้นบ้านใหม่ผ่านไปเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันที่ทำให้งานมื้อนี้ผ่านพ้นไปพร้อมกับรอยยิ้มและความสุขขอขอบคุณผู้มีพระคุณทุกท่านและขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านที่ทำให้น้องแอ้มมีวันนี้หากมีสิ่งใดผิดพลาดน้อมรับไว้และขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ นี่ล่ะค่ะก็คือความน่ารักความกตัญญูนะคะของน้องแอ้ม ชลธิชาที่มีเสมอมาตั้งแต่มื้อแรกนะคะ จนฮอดมื้อนี้ค่ะ ช่องหมอลำ Gossip ค่ะก็เป็นอีกช่องหนึ่งที่นำเสนอข่าวคราวเกี่ยวกับน้องแอ้มอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้นำเสนอปานใดเนาะค่ะเนาะก็ขออภัย FC แฟนคลับน้องแอ้ม ชลธิชานำนะคะ ต่อไปแอดก็จะเกาะติดสถานการณ์นะคะ รายงานความเคลื่อนไหวของน้องแอ้มให้พ่อแม่พี่น้องได้เซาคิดฮอดน้องเนาะค่ะ แอดก็เชื่อว่า FC แฟนคลับค่ะ ที่ได้เห็นภาพบรรยากาศมื้อนี้แล้วนะคะ เห็นอ่ามื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้นะคะของอ่าเส้นทางของน้องแอ้ม ชลธิชา ก็คงจะปลาบปลื้มและก็ยินดีกับน้องแอ้มหลายนะคะ โดยที่น้องแอ้มก็ถือว่าเป็นเด็กน้อยนะคะที่เก่งนะคะแล้วก็มีความกตัญญูกตเวทีค่ะ มื้อนี้น้องแอ้มนะคะได้สร้างบ้านนะคะ ตามจุดประสงค์หลักที่น้องได้ตั้งไว้แต่เทื่อแรกแล้วนะคะ หลายคนเห็นก็ร่วมยินดีเนาะค่ะเนาะให้น้องอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ในบ้านหลังนี้นะคะ บ้านก็สวยงามนะคะ อบอุ่นน่ารักนะคะ เป็นตาอยู่เนาะค่ะเนาะเห็นแล้วก็ดีใจกับน้องแอ้มหลายค่ะ ภาพบรรยากาศในงานค่ะก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะคะ ที่แขกเหรื่อนะคะ ที่มาร่วมเป็นเกียรตินะคะอวยพรให้กับน้องแอ้มนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่ญาติมิตรหลายคนค่ะมาร่วมในพิธีในเทื่อนี้นะคะ และก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือผู้ที่ชักนำน้องแอ้มเข้าสู่วงการนั่นก็คืออาจารย์จินนี่ภูไทค่ะ เป็นผู้ริเริ่มนะคะ ปูทางให้น้องแอ้มได้ก้าวเข้ามาเป็นศิลปินนะคะ และก็ประสบผลสำเร็จในมื้อนี้ค่ะ ช่วงนี้ค่ะน้องแอ้ม ชลธิชาของเฮานะคะก็ได้ on tour คอนเสิร์ตนะคะที่มีเข้ามาหลากหลายนะคะ นอกจากนั้นน้องก็ยังเรียนหนังสืออยู่นะคะ ยังบ่จบนะคะ และก็ถ้าน้องมีเวลาว่างนะคะน้องก็จะไปขายของนะคะซอยคุณยายนะคะ อยู่อ่าแก่งคันสูงนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ นั่นก็คือครัวอิ่มเอมนะคะ ที่มีแฟนคลับแฟนเพลงหลายต่อหลายคนค่ะ ที่ไปแวะเวียนนะคะ สนับสนุนน้องนะคะ แล้วก็ครอบครัวของน้องตรงนั้นนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจวัตรประจำวันของน้องแอ้มที่มีมานะคะ แล้วก็น้องแอ้มก็มีผลงานใหม่ๆนะคะ ออกสู่สายตาพ่อแม่พี่น้องให้ได้ติดตามได้ชมกันนะคะ แล้วก็แอดเชื่อว่านะคะ ต่อไปในอนาคตนะคะ ผลงานชื่อเสียงของน้องแอ้มก็จะดังขึ้นไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะก็จั่งใดก็ฝากนะคะ เป็นกำลังใจให้กับน้องแอ้ม ชลธิชา สาวน้อยคนเก่งของเฮาคนนี้นำเนาะค่ะเนาะเอาล่ะค่ะสำหรับมื้อนี้แอดก็มีเรื่องราวนะคะ ของน้องแอ้ม ชลธิชา มาฝากให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมพอได้หายคิดถึงกันนะคะ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าจะมีเรื่องราวของศิลปินคนใดก็อย่าลืมกดติดตามช่องหมอลำ Gossip ไว้นำค่ะ คลิปนี้แอดต้องไปแล้วนะคะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ